เฉลยเอเลเวลหกแปด หาความคลาดเคลื่อน
เป็นข้อที่หนึ่งนะคะ โดยเป็นเรื่องของความคลาดเคลื่อนค่ะ โดยเรื่องนี้วิธีการหาขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการหาค่าเฉลี่ยค่ะ โดยการหาค่าเฉลี่ยนะคะ ก็คือเลขจำนวนที่วัดได้ทั้งหมดมาหารกับจำนวนครั้งค่ะ ก็จะได้ สิบสองจุดสองสี่ บวก สิบสองจุดศูนย์หก บวก สิบเอ็ดจุดเก้าแปด บวก สิบสองจุดศูนย์สอง หารกับ สี่ ค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยก็จะเท่ากับ สิบสองจุดศูนย์เจ็ดห้า ค่ะ เราก็จะทำการกำกับไว้นะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะมาหาค่าความคลาดเคลื่อนค่ะ โดยสูตรหาความคลาดเคลื่อนนะคะ ก็มีอยู่ในโจทย์อยู่แล้วนะคะ ก็คือ delta x เท่ากับ x max ลบ x min หารสองค่ะ โดย x max ก็คือเลขที่มากที่สุดจากการวัด x min ก็คือเลขที่น้อยที่สุดจากการวัด โดยเลขที่มากที่สุดของเรานะคะ ก็คือเลข สิบสองจุดสองสี่ ค่ะ ส่วนเลขที่น้อยที่สุดของเรานะคะ ก็คือเลข สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ค่ะ ก็จะเขียนได้ว่า เดลต้า x เท่ากับ สิบสองจุดสองสี่ ลบ สิบเอ็ดจุดเก้าแปด หารด้วยสองค่ะ ตามสูตร จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ค่ะ ซึ่งการตอบนะคะ เมื่อเราได้คำตอบของสองขั้นตอนแล้ว เราก็จะตอบโดยการให้ค่าเฉลี่ยขึ้นก่อนค่ะ และบวกลบตามมาด้วยค่าความคลาดเคลื่อนค่ะ ซึ่งคำตอบของข้อนี้ที่ได้นะคะ ก็คือข้อสามค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องของความคลาดเคลื่อนก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ